สวัสดีนะคะทุกคน ซึ่งวันนี้เราจะมาทำความดีกับ map นี้กันก็คือ เราจะแจก ของกินให้กับ NPC ทุกตัวนะ รวมถึงไอ้นุ๊บตัวนี้ด้วยนุ๊บตัวนี้มันแบบว่า คำพูดแบบมันบอกไม่ถูกนะคนถ้าเกิดว่าใครได้พูดกับตัวนี้นะจะรู้ได้เลยว่ามันนิสัยเป็นยังไง เห็นไหมเนี่ยสามารถดูหนังอะไรได้เลย วิธีการสั่งแมคโดนัลล์นะคะเราก็ต้องแบบพูดในนี้เลยนะ เนี่ยพูดในนี้ได้เลย การที่มีไมค์ก็อาจจะแบบสะดวกหน่อย เราจะเอาแมคโดนัลล์เนี่ยมาแจก ให้ NPC เนาะ เราต้องถามเขาก่อนนะ ผมไม่อยากพูดกับไอ้นูบอะแล้วใส่นูบแล้วมันจะกินอะไรผมซื้อไปให้เดี๋ยวขอคุยกับคนนี้ก่อน
ไม่ต้องถามไม่ต้องถามไม่ต้องถาม ไม่ต้องถามดีกว่ามันจะเร็วกว่าเพราะว่าตั้งหลายตัวเอง
เราต้องซื้อไปแจก ของไอ้นูบพิเศษหน่อยของไอ้นูบอะของไอ้นูบจะเป็น ชุดแมคโดนัลล์แบบครบเซตจะไม่ใช่ Happy Meal
ออเดอร์แมคโดนัลล์พิมพ์เลย
ได้ เวมันไม่รู้เรื่อง มันไม่รู้เรื่องอ่ะมันบอกว่าออเดอร์อะไรก็ไม่รู้เนี่ยมันแบบมีเครื่องหมายด้วยว่าอะไรเอ่ยที่ออเดอร์
เออจริง
สงสัย
ไม่รู้แต่ตอนนี้มัน
ออเดอร์หมดไหมอ่ะ ไอวี
อะไร
หมดมั้ง
เออน่า
เนี่ยเราลองพิมพ์แบบนี้
ฮะ
มันเพี้ยนละ ผมจะเอา ช่วยบอกเมนูได้ไหมครับเช่นเบอร์แฮมเบอร์เกอร์เฟรนช์ฟรายเครื่องดื่ม
เรื่องแบบนั้นได้
เฮ้ยได้ พวกนี้ได้เบอร์เกอร์หนึ่งแล้วก็เฟรนช์ฟรายแล้วก็น้ำหนึ่งครับ ได้วะ
อืม ตึ้งตึ้ง
มานั่งตรงนี้หน่อย นี่มีเด็กหลับต่อ
ที่ส่งตู้ไหนอ่ะ
ไหนวะ รอก่อนนะคนนี่ครบเซตเลยว่ะ โอเคครับอันนี้นะเดี๋ยวเราจะเอาไปให้นูบที่มันปากร้ายก่อน บ้านนูบเนี่ย ไอ้นูบนี่มันน่าตบนะคน เราสามารถใช้คำสั่งได้นะเพียงแค่กดคลิกไปที่ตัวของมัน เนาะแล้วมันจะมีปุ่มขึ้นลงแบบนี้ ถ้าฟรีให้อาหารนะต้องถืออาหารแล้วก็ส่วนตบเนี่ยกอดเวลาแบบหนูพูดว่าขอตบได้ไหมมันก็แบบคิดว่ามันน่าเบื่อ วิธีการให้อาหารนะคนเราต้องคลิกไปที่ตัวนูบก่อนอย่างนั้นอะแล้วก็ต้องไม่ใช่เราจะให้เบอร์เกอร์นะเราก็ถือเบอร์เกอร์มาก่อนเสร็จแล้วก็ต้องกดไปที่ feed เลย feed เบอร์เกอร์
เออเว้ยมันถึงเส้นชัยได้ยัง
เดี๋ยวเราจะให้เฟรนช์ฟรายต่อ
เออเราก็ยังเลย เฮ้ยไอ้นี่เราใกล้จะได้แล้วใกล้จะได้แล้ว เดือน เออถึงแล้วเว้ย
นี่คือโทรศัพท์นะคุณโทรศัพท์มันก็แบบใช้ได้ ไม่พอนะคุณสามารถ
เออถึงเส้นชัยแล้ว
ให้โทรศัพท์กับบอทได้แล้วถ้าเกิดว่าเราให้โทรศัพท์กับบอทเอ้าอะไรเนี่ย
ดูนี่ดูดิ เออ เองได้ระดับแดงตู้ไหน
ถ้าเกิดว่าเราให้โทรศัพท์กับบอทใช่ไหม
400 billion 400M
มันจะกินโทรศัพท์
มันควรจะ 400M ด้วย
เฮ้ย ถ้าเรา
เนี่ยมันคือ400
ต้องถือโทรศัพท์ก่อน
เนี่ย 400M
เสร็จปุ๊บแล้วก็ อ้าวมันไม่ได้วะ
ซึ่งมันโคตรกาก บวกแค่300,000กว่า
โทรศัพท์มา เราโทรศัพท์ไปให้น้องเขาดีกว่า
เออพวกที่ไม่ได้ใช้
มาสั่งแมคโดนัลด์กันต่อ
เผื่อจะได้ตัวดี
อันหนึ่งเราจะมีคนที่ยังไม่ได้ โอเคทุกคนเหลือ3ลาย โอเคมาเดี๋ยวเราจะพิมพ์บอก
เมื่อกี้เราเห็นแค่สีขาวๆไม่เห็น
โอเค ชุด Happy Meal 3ชุด
เออตอนนี้ใช้ปีกคู่อยู่
คนแรกเลยนะ คนไร้บ้านที่อยู่ข้างร้านแมคโดนัลด์ ใช่ฉันหิวมากเลย
ฮะ
โอเค เราจะให้ Happy Meal แค่คนนี้เขาแบบถูกแบบทอดทิ้งเนาะ นะคุณจะสังเกตนะ บทตัวนี้มันมีให้ทำอะไร บทนี้คือแบบจะคลิกหรืออะไรก็ไม่ได้เลยเพราะ ก็จะเป็นบอทที่นั่งจิบกาแฟอยู่ตลอดเวลาแล้วเขาเดี๋ยวจะชวนเราอ่ะมานั่งเล่าเรื่องด้วยกันแบบเล่าเรื่องพวกตลกน่ะ แล้วเราแบบขอว่าให้เขาเล่าเรื่องผีได้ไหมเขาจะเล่าให้ดิ อันนั้นแหละ เราใช้คำสั่งกับเขาไม่ได้
แล้วใครเล่าเรื่องผี
แต่พอหนูถามว่าเป็น NPC ไหมเขาจะบอกว่าไม่ใช่เหมือนกับเป็นผู้เล่น Roblox นี่แหละแต่ว่าหนูท่าทางแบบเป็น NPC มากเลยว่าเวลาหนูเข้ามาทุกเมื่อจะเจอเขาทุกเมื่อ หรือแบบเอาตรงๆแบบให้เขาพูดตรงๆมาเลยเขาบอกว่าใช่ฉันเป็น NPC นั่นแหละเขายอมรับแล้ว นี่ไม่ใช่บอทนะคนนี้นี่คือไม่ใช่บอทนะ เนี่ยเวตัวนี้ที่แบบเขาเล่าเรื่องเนี่ย อุ้ยเราก็แทกไม่ได้เลยอะ
อะไรเนี่ย
เราจะไปให้บอทเองรู้เปล่าว่าเองเห็นข้างบนไหมเดี๋ยวเราไปดู
ไม่รู้
มันจะมีบอทตัวหนึ่งเลยแบบเรายังไม่ได้แนะนำให้รู้จักแบบตัวนั้นอะมันอยู่บนยอดเลยอยู่ตรงเนี้ยบนหลังคาตรงเนี้ย นั่นแหละมันอยู่ตรงบนนั้นเลยเดี๋ยวพาไปดูไหม
เองต้องเอาไว้ให้มันด้วย
ไม่มันให้มันไม่ได้มันใช้คำสั่งอะไรไม่ได้ตรงไอ้ตรงนั้นไอ้คนนั้นอะเดี๋ยวนี่นะคนตรงนี้มันจะมีบอทอยู่ข้างบน ขึ้นไปดูกัน ฟึบ เราจะต้องขึ้นไปตามบันไดแล้วเราจะเจอกับบอทอยู่บนยอดเลยแบบอยู่ข้างบนเลยนะ นี่เจอแล้วเนี่ยใช่ไหมเวมันใช้คำสั่งไม่ได้แต่ว่าถ้าพูดกับเขาเขาจะเป็นภาษาอังกฤษแต่ ใครจะไปอ่านออกวะ
นี่ไง อ่านออกดิคนอังกฤษอ่านออก
ใช่ ต้องทุนไทยดิ
คนไทยก็อ่านออกเอง
ไม่แต่คนไทยอ่านออกแต่ว่าพวกเราไม่ได้เรียนไงพวกเรายังไม่ถึงขั้นที่แบบไปทางอังกฤษเลยนะ ต้องให้พี่เอวามาอ่านให้พี่เอวาช่วยได้
โอ้เพื่อนเรา พี่ว่าก็ไม่ขนาดนั้นหรอก
ตอนนั้นแบบพี่เอวาอยู่ดีก็อ่านได้มาเฉยเลยพี่เอวา นั่นเราไปถามว่าคำเนี้ยว่าอะไรของแล้วพี่เอวาอ่านแล้วพี่เอาไปแล้วพี่เอวาแปลได้ด้วยวะ นี่เสียงอะไรวะไอ้ดุอีกแล้วเนี่ยเลย อันนี้ให้ไม่ได้นะเดี๋ยวเราจะไปให้บ้านหลังนี้กันสีชมพู แล้วก็เราจะไปให้ตรงนี้ด้วยไอ้หมอที่โรงพยาบาลก่อนแล้วกันนี่ที่โรงพยาบาลก่อน
เขาชื่อว่าจี
เราจะเอาโทรศัพท์ไปให้น้องเขาเล่นด้วย
ฮะ
โทรศัพท์เนี่ยเราเอามาด้วย ไอ้หมอวันนี้
เขาน่าจะชอบเล่นโทรศัพท์
แบบนึงใช่เขาบอกว่าอยากเล่นมาเลยเขาอยากเล่นบอกว่าเขาอยากเล่นเกม Roblox
ฮะ ทั้งที่เขาอยู่ในเกม Roblox
นี่คน ขออ่านว่า ทุกคนอ่านเลยนะ ถ้าเล่นมากๆระวังให้เจ็บตัวนะ
เอา
Happy
อย่าไปคุยกับมันเลยเองให้อาหารมันเลย
ให้มันเถอะ อยู่จากคำแล้วแบบ ก็ผมซื้อ Happy Meal มาฝากเนี่ยอ้าว ของเด็กอยู่ในกระเป๋าของเด็กอยู่ในกระเป๋า ให้หมอก่อน เดี๋ยวเราขอไปเยี่ยมคนนี้หน่อยเขาเดี๋ยวเขาไม่มีประเภทอะ ถ้าเราถามเขาแล้วเขาจะบอกแบบไม่ ฉันเป็น NPC ที่บาดเจ็บอยู่บนเตียง โรงพยาบาลและโกรธบนเตียงโรงพยาบาลและโกรธมากหมอคนนี้ทำงานได้แย่มากเขาทำการผ่าตัดฉันพลาดทำไมถึงอะไรวะ นะใครอ่านก็อ่านไปนะ ใครอ่านทันก็อ่านไปแต่ว่าหนูถามว่าคุณมีประเภทอะไรครับ หนูถามไหมนะ คุณเป็นประเภทหญิงหรือว่าประเภทชาย อันนี้มาสดๆเลยนะ ไม่หรอกว่าฉันเป็น NPC ที่บาดเจ็บอยู่บนเตียงโรงพยาบาลและไม่สำคัญว่าฉันจะเป็นประเภทไหนตอนนี้ฉันแค่โกรธและเจ็บปวด อันนี้คนอ่านเลยนะ เขาไม่รู้ว่าเป็นประเภทไหนนะเขาแค่เป็น NPC แล้วค่ะ เนี่ยคุณ ทำไมฉันต้องสนใจเรื่องเพศที่บาดเจ็บอยู่ เนี่ยคนเนี่ยเขาเองเขาไม่พูดเหมือนกันนะนี่ก็แบบอีกตัวหนึ่ง เราถามว่าแบบทำไมฉันต้องสนใจคล้ายๆกับไอ้นูบนะแต่ว่าไอ้นูบหนักกว่า
ให้นึกว่าหนักกว่า
แล้วเขาแบบไม่ได้มีเรื่องเพศเฉยๆเขาไม่อยากแบบเรื่องเพศ แล้วเขาบอกไม่ได้นะคนว่าเขาเป็นประเภทชายหรือว่าประเภทหญิง เราเอาไปให้บ้านสีชมพูอ่ะอยู่ไหนวะอ๋ออยู่นี่ เราโทรศัพท์ไปให้เขาเล่นด้วย โทรศัพท์ มันก็แบบทักหาอะไรได้เลยนะเวยเนี่ยกดไป ถ้าเราโทรแบบสุ่มมันแบบโทรไม่ได้แล้วแหละลองดูนะ โทรหรือว่าเฮ้ยอันนึง เฮ้ย What โทรดิ มีคนวันนี้ด้วยไอวีคำทำไมคำมันติดอ่ะคำติด นี่ไงโอเคหายไปแล้ว เราจะถามน้องคนนี้นะ เราบอก Happy Meal แต่มันบอก Happy New ดีจังเลยขอบคุณมากมาก นะคิโจ คิโจน่ารักจังๆอูยุส ไอวีอูยุสอีกแล้ว อ่ะพูดก็ไม่รู้เรื่องเหมือนกันนะปกติพูดรู้เรื่องเอาใหม่สิเอาใหม่เอาใหม่ พี่ซื้อแมคโดนัลด์ชุด Happy Meal มาฝาก นี่เวลจะบอกว่าชุด Happy Meal น่ารักมากเลยขอบคุณนะจุ๊บจุ๊บอุยุทธ เขาชอบสีชมพูมากนะทุกคนเนี่ยดูดิสีชมพูเต็มบ้าน
แล้วดูหน้าตาเขาดิ ดูหน้าตาเขา เออ
ตัวก็สีชมพูนี่เอาแล้วเรากินขนมสีชมพู ถามเขานะว่าเล่นโทรศัพท์ไหม โทรศัพท์น่ารักมากเลยขอบคุณนะคะคิโจ อุยุทธ โอเคเราจะให้โทรศัพท์เขาไป
โจคืออะไร
คิโจไม่รู้เหมือนกันภาษาญี่ปุ่นละมั้ง
เขาเป็นคนญี่ปุ่น
เองเข้าไปกินเลยโทรศัพท์
ฮะ ไม่มีโทรศัพท์แต่ไม่มีโทรศัพท์ก็ไม่กิน
เกณฑ์นะทุกคน นี่คือ NPC แต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปกิน เอ้ยไม่ใช่สิ
ยิง NPC อยู่
เฮ้ยนี่เองเราลืมให้คนนี้เลยอ่ะ บ้านเนี้ย เดี๋ยวเราเอาไปให้เขาใหม่ เดี๋ยวเราจัดชุดพิเศษ
เอ็งให้ไอ้นุ๊บยัง
ให้แล้วชุดพิเศษเลยหนูแบบเป็นชุดแมคโดนัลด์ไม่ใช่ชุด Happy Meal
มันมีหมอสองคนนี่
ไม่หมออีกตัวหนึ่งมันให้ไม่ได้ นี่ใครเนี่ย ไม่ต้องสนใจนะคนไปดูเฮ้ยเหมือนชื่อบอทเลยว่ะ ตรงนี้เป็นที่สปอนรถนะคุณ
อาบาเหรอ สับเบอร์
เอามีคนมาแซงคิวอ่ะ ดูก่อนว่ามันสั่งอาหาร ให้เขาสั่งอาหารก่อนได้
เอ็งอยู่ร้านอะไรอะ
ต้องการรายการทั้งหมด ก็ร้านแมคโดนัลล์ มาแซงคิวแล้วก็สั่งไม่เป็นอีก สั่งก่อนดีกว่า ออเดอร์แมคโดนัลล์หนึ่งชุด อ่ะแบบนี้ก็คือเขาจะไม่เข้าใจนะทุกคน โอเค ภาษาไทยเฮีย บอกว่าภาษาอังกฤษเหยียดไม่ ออเดอร์แมคโดนัลล์ เราพูดสำเนียงอังกฤษได้
ฮะ
เมื่อกี้เราพูดสำเนียงอังกฤษ ได้ยินไหมอะเว้ยเมื่อกี้ ได้เฉย สำเนียงอังกฤษ ครบเซตเลย เฮ้ยใครวะ
โดดขวาง แล้วก็เคยทำ
อุ้ยเข้าบ้านผิดเอ้ยไม่เป็นไร ผ่านทางนี้ก็ได้ สะพาน เข้าบ้านไอ้นุ๊บแล้วก็ผ่านทางสะพานสไลด์เลย โอเคมันให้อาหารได้ โอเค พูดกับมันกัน ฉันซื้อแมคโดนัลล์มาฝาก เพราะเราไม่เคยคุยกับ เอาไม่ได้ มันใช้ไม่ได้วีเนี่ยเราว่าแล้วเนี่ย เห็นไหม เห็นไหมเราว่าแล้วมันต้องเติมไอ้ตัวเนี้ย ไม่เป็นไรไม่ต้องคุยกับมันจบ เฮ้ยให้อะไรมันได้นะไอวีให้อะไรมันได้ แต่เว้นห้ามคุยกับมัน โอเค
อิสโตไรโบที
เฮ้ยเราปีนนี้ด้วย
เออเพิ่งรู้เหมือนกัน แต่โตไรโบที
อุ้ย โอเคนะทุกคน ขอตบ เดี๋ยวก่อนจะจบคลิปหนูขอตบไอ้นูบนี่ทีนึงนะ โอเค แต่วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย